คุณหนูคะใจร้อนไปได้นายท่านโจจะกลับอยู่แล้วล่ะค่ะ
เน่ อย่ายุ่งได้ไหมเล่า
นะนายท่านกลับมาแล้วค่ะ
ท่านพ่อ
สงสวง พอตัดสินใจไม่เจ้าแต่งกับเยี่ยมหวน
เพราะอะไรคะ
จูเหยียนจาง ไม่มีความจริงใจจะเป็นดองกับเรา เขาจะฉวยโอกาสได้ยึดครองสมบัติของตระกูลเซินรู้ไหม
ความรักของเยี่ยนเหวินและแม่นางเซินกลายเป็นแบบนี้ จะไม่ให้เขาเสียใจได้ยังไง ฝ่าบาททำแบบนี้รู้สึกว่ามันจะเกินกว่าเหตุไปหน่อยนะ เงื่อนไขที่เสนอมาเนี่ยทำให้เซินว่านซานต้องหนักใจมาก
พี่จำได้ไหม เมื่อหลายปีก่อน ฝ่าบาทให้ระยะเวลากับเซินว่านซาน3 วันส่งเสื้อกันหนาว500,000 ตัว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
คิดว่าครั้งนี้ ฝ่าบาทต้องการให้เซินว่านซานตาย
เหรอ
องคมนตรีฉางจอมยุทธจางและทายาทอยากอยู่พระองค์เดียวเงียบๆไม่ต้องการให้ผู้ใดรบกวนครับ
จะออกไปก่อน
ครับ
บอกแล้วอย่ากวนใจข้า อย่าจะเคาะประตูอีกเลย
เราเอง
องค์ชาย เก็บตัวอยู่คนเดียวในห้องแบบนี้ ความจริงเรื่องนี้ฝ่าบาทก็ทำเกินไปนะ
องคมนตรี อย่าพูดเรื่องนี้อีกนะ
องค์ชาย ทำแบบนี้จะช่วยอะไรได้เหรอ ไม่แน่นะอีกหน่อยฝ่าบาทจะ
องคมนตรีช้าง
เยี่ยนหวัน ถ้าคนอื่นไม่พูดถึงเรื่องนี้ แล้วเจ้าจะดีขึ้นเหรอ แทนที่จะเสียใจอยู่คนเดียว สู้ไปดื่มเหล้ากันดีกว่านะ
<laughs> ความคิดไม่เลวนะ องค์ชายไปสิไปด้วยกันนะ